วันนี้จะพามาชม ไร่อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบอ้อยคั้นน้ำ สวนยายหน่อย เกษตรอินทรีย์บ้านนาแซงเสลภูมิ อ้อยสี่เดือน สางใบใส่แกบ แปลงนี้ปลูกเมื่อเดือน พฤษภา หกสาม พอดี เมษาได้คั้นน้ำ ครบขวบปีพอดี แต่ละกอนี่ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลำ มีอยู่ประมาณสองไร่ แปลงนี้ เป็นแปลงที่สาม สวยงาม ที่เห็นเป็นแปลงเก่า ที่ซื้อมาปลูกครั้งแรก ได้พันธุ์มาจากไร่วันละสาของคุณสามารถทฤษฎี เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบซึ่ง เป็นอ้อยคั้นน้ำโดยเฉพาะ อ้อยคั้นน้ำ สุพรรณบุรีห้าสิบ จะไม่เปลี่ยนสีนะฮะเวลาเราเอาไปคั้นน้ำ ถึงเปลี่ยนก็ก็ไม่ดำ แค่เป็นสีเขียว แก่ๆหน่อย ไม่เหมือนอ้อยอย่างอื่นอ้อยอย่างอื่นพอ คั้นน้ำไปแล้วจะ ไม่ถึง ชั่วโมงไม่ถึง สามสิบนาทีก็เปลี่ยนสีโดยเฉพาะขอนแก่นสาม จะเป็นสีดำเลย ใครที่ ซื้ออ้อย สุพรรณบุรี ห้าสิบไปคั้นถ้าบอกเปลี่ยนสีนี่ แสดงว่าโดนยัดไส้ แปลงนี้น้ำท่วม แปลงนี้ได้ เจ็ดจะแปดเดือน เก้าเดือน เพราะปลูกตอน ตอนปีใหม่ ตอนปลูกตอนต้นปี ตัดตัดท่อนพันธุ์ขายไปแล้ว ชุดหนึ่งชุดแรกตอนตอนหกเจ็ดเดือน คนซื้อไปทำพันธุ์อันนี้เป็นเป็น ที่เหลือจาก จากจากตัด ตัดพันธุ์พันธุ์ต้นพันธุ์ขาย น้ำเพิ่งลดน้ำเพิ่งน้ำท่วม ตอนเมื่อ พายุโนอึลเข้าน้ำท่วม ไม่มีเวลามาสางใบแต่ว่าสางใบเสร็จก็จะเปิดสวน ให้ ลูกค้าสายหวานของเรามาเอาไปคั้นน้ำขาย นี่ก็คั้นได้แล้วแหละครับเพราะมันเก้าเดือนแล้ว แต่จะให้ดีก็สิบ สิบเอ็ดเดือน น้ำท่วมไม่มีเวลามาดูในกอใหญ่มากเลย หัวดูแต่ตัวเล็ก แปลงที่สามนี่แปลงเป็นแปลงที่สอง มีอยู่ประมาณ สองงาน สองงานก็คงได้ เป็นตันเลยนะ สางใบขึ้นก็จะสวยเลยนะฮะตอนนี้ไม่มีเวลามาทำ ผม ยังโคนยังเละน้ำเพิ่งลด สวย สองเดือนสองเดือนสวยเลยคั้นน้ำ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือน ใบยังไม่ได้สางเลยยังไม่ได้ลอกกาก รอให้น้ำลดหน่อยยังมันลอกกากให้สวยๆเรียกถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง พอดีพายุมา ค้ำไว้พอดีค้ำ ทำเอาไม้มาค้ำก่อนไม่งั้นก็ล้ม หมดแล้วครับเนี่ยเนี่ยพอดีก่อนพายุมาได้ ทำแนว พยุงไว้ก่อน ก็เลยรอด จากล้ม งั้นก็ล้มหมดแล้วครับเนี่ย น้ำก็ยังทรงๆอยู่ยังลดไม่หมด ยังไหลออกไม่หมด แต่ใน ในแปลงแห้งหมดแล้ว ก็เหลือแต่ใน ร่อง สองเดือนสองเดือน สองเดือนครบ สิบเอ็ดเดือน ปกติอ้อยคั้นน้ำนี่ต้องสิบเดือนขึ้นนะ สิบ ถ้า ถ้าบอกก็หมดเลย ลูกค้าจองไว้หมดแล้ว <laughs> ช่วงนี้อ้อยไม่ค่อยมี โตไม่ทัน ถ้าเราปลูกแบบเป็นหลุมเป็นแถวเป็นแนวมันก็ดูแลรักษาง่าย ถ้าเราปลูกแบบอ้อยส่งโรงงานเป็นแถวแล้วก็ตัดครั้งเดียวแล้วมันก็ การดูแลรักษาการ บำรุงมันก็ดูยากลำบาก เวลาตัดก็ลำบากไม่อยากใครไม่อยากเข้าไปตัด มันรก คันด้วย แต่ถ้าเราปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมหลุมหลุมห่างกันสัก เมตรห้าสิบสองเมตร การบำรุงรักษามันก็ง่ายเราตัดแล้วก็ ต่อสองแล้วก็บำรุงใส่แกบใส่ขี้วัวขี้ควาย ให้น้ำมันหน่อย งามครับเพราะพวกนี้ อ้อยพวกนี้จะจะชอบปุ๋ยปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ย อินทรีย์ พวก ใบมันแล้วก็ ทำน้ำ หมักชีวภาพน้ำหมักจาวปลวกเอาไปขุดจาวปลวกมาผสม กับข้าวสวย ข้าวสวยที่เรา หุงไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะเป็นหัวเชื้อมัน หัวเชื้อให้จาวปลวกว่าจาวปลวกจะมีจุลินทรีย์ ที่ช่วยในการย่อยสลายที่ปลวกที่อยู่ในท้องปลวก แล้วก็หมักเอาไว้ หมักเอาไว้พอสัก อาทิตย์หนึ่งเราก็ ดูมันก็จะเป็นเป็น เป็นเป็นฝ้าเป็นอะไรขึ้นมาเป็น สามารถที่จะเอามาผสมน้ำมาทำปุ๋ย ทำน้ำหมักหัวเชื้อน้ำหมัก สมน้ำราดตามโคนตาม ใบอ้อยที่เรา สางเอาไว้เนี่ย ก็จะย่อยสลาย ทำให้ดินจะดินดีขึ้นทันทีเลย ตามที่สังเกต อย่างแต่ก่อน ก่อนที่จะปลูกแปลงแรกเนี่ย ดินขุดมาจากก้นสระไม่มีอาหารและอาหารเลย ปลูกตอนแรกไม่งาม นะเกิดคิดว่าจะไม่ได้ผลแล้วถอดใจแล้ว พอมัน เราทำ อย่างที่ว่าเนี่ยปรากฏว่า ตอนที่สองเนี่ยหน่อใหญ่ หน่อใหญ่ชนิดเห็นทันตาเลยนะลองดู นะ น้ำหมักจากบวก ไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนแค่ แค่หุงข้าวสวยมาคลุกให้มันแล้วก็ หมักเอาไว้ สักอาทิตย์หนึ่งมันเกิดเป็น ฝ้าเป็นเชื้อราขึ้นมาแล้วก็ผสมน้ำเข้าไป ผสมน้ำเข้าไปสักสิบลิตร งบ ทิ้งไว้สักอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็เป็นหัวเชื้ออย่างดี เป็นหัวเชื้อน้ำหมัก เอามาลดโคนต้นไม้ ช่วยให้ ย่อยสลายพวก ใบ อ้อยแห้งใบอะไรใบหญ้า ดีกว่าเราไป ใช้สารเคมีนะ ไม่ต้องเสียเงิน จาปวกขุดเอาตาม ทุ่งนาเยอะแยะนะจาปวก เดี๋ยววันหลังจะจะไปทำ ขุดจาปวกแล้วก็เอามาทำจุลินทรีย์ให้ดู นะ สำหรับคลิปนี้ก็ดู ความสวยงามของอ้อย รุ่นใหม่ สี่เดือนไปก่อน นะครับ ปลูกง่ายปลูกอ้อยครับไม่ยากเลย แต่ต้อง น้ำต้องให้เขาหน่อย ขาดน้ำไม่ได้ขาดน้ำแล้วชะงักเลย ไม่ต้องการน้ำเยอะแต่ต้องการความชุ่มชื้นที่สม่ำเสมอ เขาก็จะเจริญงอกงามของเขาเอง ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอกโดยเฉพาะขี้วัวควายนี่ แกบ เน่า ใส่เข้าไป อันนี้เป็น เป็นหน่อ เป็นเป็นเป็นที่เอา ปลายที่ ที่เราคั้นน้ำตัดไปคั้นน้ำแล้วมันมีปลาย ปลายอ้อยเอามาปลูกอันนี้อย่างงามเลย ขึ้นง่ายด้วยปลายอ้อย อย่าทิ้งนะเอามาทิ้ง กดหลุมใส่ไว้ เนี่ยปลายอ้อยที่ที่เราจะทิ้งกันแหละเรามาปลูก นี่เพิ่งสองเดือน ปลายอ้อย สองเดือนเอามาปลูก ปลูกตามคันนาที่เราทำเป็นคันไว้เนี่ย ดีก็ทิ้งประโยชน์ให้ยากขึ้น สวยงามครับเนี่ย ปลายอ้อยเศษอ้อยที่เราตัดทิ้งเอามาปลูก พอดีได้ฝนพอดี ฝนเข้างามเลย พอ อีกระยะหนึ่งก็จะยืด เพราะมัน มันมันถือว่ามันมันทรงตัวได้แล้วอ้อยขนาดนี้ แล้วมันก็พอยืดหน่อยแล้วก็ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไป พรวนดินให้มันหน่อยมันก็งามแล้ว โอเคครับสำหรับคลิป พาชมสวน อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบ ไร่ยายหน่อยบ้านนาแซงเสลภูมิร้อยเอ็ด ขอบคุณครับ